สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ซึ่งในคอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้จะเป็นกระบวนการสุดพิเศษที่จะพาคุณไปค้นหาทักษะและความสนใจที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ ในคอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้ เราอยากให้คุณลองจินตนาการถึง Google Map ครับว่า Google Map มีรายละเอียดมากแค่ไหน และที่สำคัญคือ Google Map เองจะไม่ตอบโจทย์คุณได้ ถ้าคุณไม่เคยใส่จุดหมายปลายทางลงไปใน Google Map ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันกับคอร์ส Career Design ครับ ใน Career Design เนี่ย การที่คุณจะออกแบบอาชีพได้ คุณจำเป็นต้องมีจุดหมายปลายทางก่อนครับ ซึ่งจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนนั้น ไม่สำคัญเท่ากับว่า ตอนนี้ตัวคุณอยู่ที่ไหนครับ เราจะพาทุกคนออกแบบอาชีพกันผ่าน สี่ milestone หลักๆ นะครับ อันได้แก่ milestone แรกเรื่องของ Self Discovery เราจะพาทุกคนไปหาทักษะและความสนใจที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณกันครับ จากนั้นเมื่อคุณได้ทักษะและความสนใจแล้ว เราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ต่อใน milestone ที่ สอง เรื่อง Career Explore ครับ เพื่อที่จะนำทักษะและความสนใจของคุณนั้น มาจับคู่กันและดูว่าคุณสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง หรือสามารถทำอะไรได้บ้างในอนาคตครับ จากนั้นเมื่อคุณได้จำนวนอาชีพที่เยอะมากพอแล้ว เราจะเข้าสู่ milestone ที่ สาม ครับ เรื่องของการตัดสินใจ เราจะตัดสินใจเลือกอาชีพได้อย่างไร เรามีเครื่องมือที่เรียกว่าคุณค่าที่คุณยึดถือมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจครับ และจากนั้นใน milestone ที่ สี่ เรื่องของ Career Plan เมื่อเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราอยากทำอาชีพอะไร เราจะพาทุกคนไปรู้จักอาชีพนั้นให้มากยิ่งขึ้น และออกแบบอาชีพนั้นครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้รับความสนุกความรู้ และสามารถออกแบบอาชีพของคุณได้จากคอร์ส Career Design หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ